แบบเป็นพันธมิตรนะทุกคนแบบเขาเล่นแบบเพื่อมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่าง คือไม่ได้แข่งกันเอาเป็นเอาตายเนาะก็อยากให้ทุกคนเชียร์ให้สนุกค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทั้งทีมเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็แมตช์นี้นะคะ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็เชียร์พวกเรากันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์ทีมในอาเซียนของพวกเราด้วยค่ะ
สำหรับหลังนี้เราจะเตรียมตัวยังไงต่อบ้าง
ก็ต้อง ตามโค้ชเลยก็แบบต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักค่ะ พอแบบเหมือนเราออกเหมือนเราออกมาแข่งเราอาจจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็ดูวิดีโอกันแล้วก็กลับไปปรับปรุงพัฒนากันต่อไปค่ะ
บีมพูดถึงหน่อยคู่แข่งของเราสามทีมที่ต้องเจอในอาเซียนคัพ
ก็คู่แข่งสำหรับ 3 ทีมนะคะ หนูมองว่าทุกทีมอ่ะคือพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ต้องดูว่าเขามีจุดอ่อนอะไร แล้วก็จุดเด่นอะไร แล้วก็ปรับมาใช้ ในเกมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณ กองเชียร์ทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกหนูมาโดยตลอดยันสิ้นสุดการแข่งขันนะตอนนี้นะคะ ก็อยากให้เชียร์พวกหนูตลอดไปค่ะ จนถึงที่พวกหนูเสร็จสิ้นภารกิจต่างๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ขอบคุณที่เชียร์พวกเรานะคะ แล้วก็ช่วยเชียร์แมตช์ต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่รู้ ไม่ได้
โอเค เรียบร้อย โอเคครับ
แค่นี้นะ
โอเค